เมื่อประมาณต้นเดือนทั้งครอบครัวสามีรวมทั้งหมดก็คือ สิบสี่ คนเดินทางไปเที่ยวปกติเขาจะมีไปเที่ยวต่างประเทศกันอยู่แล้ว
ปก
ก็คือจะไปยกครอบครัว ก่อนหน้านี้เขาจะไปเที่ยวประเทศไกลๆ แล้วเนื่องจากเยซอนยังเล็กอยู่ แล้วก็เนื่องจากว่าปิดเทอมทุกเทอมยานาเยซอนจะต้องไปกลับไทยไปอยู่ไทยยาวอยู่แล้วไง ก็คือเออไม่อยากจะขาดเรียนเยอะ บวกกับสามีก็ยุ่งยุ่ง บวกกับประมาณ สาม ปีหลังเนี่ยมีโควิดมา เราก็ไม่ได้ไปเที่ยวทางครอบครัวสามีก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย นอกจากแยกย้ายไปกันเองแต่ละที่ ก็มาครั้งนี้แหละค่ะ สรุปว่าไปประเทศไทยไปพัทยา นี่ก็คือหลังจากที่ลงเครื่องสดๆร้อนๆกำลังเดินไปที่ตมนะคะ ระหว่างทางก็คือเดินกันเป็นกลุ่มใหญ่มาก และนี่ก็คือเป็นช่วงรอรถ ตู้ที่จะนั่งต่อไปที่พัทยาอีกทีนึง
수영하러 태국에 온 거야? 나 수영하러 태국 어린 수영장도 많고 어린이
หลังจากที่มาถึงโรงแรมเราก็ไปที่ห้างใกล้โรงแรมไปทานอาหารเย็นกี่ครั้งกี่ครั้งก็จะพักที่โรงแรมเดิมเดินชายหาดเดิมห้างเดิม
มา ห้าง ไม่รู้สิเป็นคนที่แบบถ้าชอบอะไรรู้สึกว่าทำอะไรแล้วชอบแล้วพอใจก็คือจะทำอยู่อย่างนั้นน่ะอาหารก็คือจะกินอยู่อย่างนั้นนะเสื้อผ้า
ก็จะใส่แบบที่ชอบ
ก็คือจะทำอยู่อย่างนั้นน่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือกลัวกลัวว่าถ้าเปลี่ยนไปแล้วมันจะไม่ดีเหมือนเดิมกลัวจะผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเป็นเหมือนกันไหมอะ
เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่
โหย
หาสระว่ายน้ำกันพวกเด็กๆวันนี้ก็คือจะได้เล่นได้ว่ายน้ำทั้งวันสมใจที่เห็นเดินมานั่นเป็นพ่อสามีแล้วก็เป็นพี่เขย
ผู้หญิงที่นั่งนี่ก็จะเป็นพี่สาวสามีแล้วก็พี่สะใภ้สามีส่วนที่เดินมานั่นก็จะเป็นพี่ชายสามีนะคะ
ทุกคนก็คือจะมารวมกันที่สระว่ายน้ำแต่อีแม่นี่ก็คือจะติดถ่ายคลิปไงลงแป๊บหนึ่งให้เขาเห็นว่าเออลูกสะใภ้มันทำงาน
แล้วก็กลับมานั่งถ่ายคลิปต่อเด็กบ้านดีก็คือ
คือเล่นกันจริงๆนะเล่นตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะทานอาหารเช้าประมาณแปดโมงตีซะว่าเก้าโมงละกันมาสระว่ายน้ำเราก็คิดว่าเออแดดมันร้อนคงจะมาแบบจุ่มๆแล้วก็ขึ้นไปอะไรอย่างงี้ไม่ค่ะไม่
เล่นกันแบบทรหดอดทนมากจนนี่เลยสามีมาแอบนอนน่ะคิดดูว่าเล่นกันหนักหนาสาหัสแค่ไหนจากนั้นพอตอนกลางวันเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวขึ้นไปโรงแรมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าออกไปทานข้าวมันไม่เป็นอย่างนั้นนะสิคะทุกคนด้วยความที่เด็กๆอยากจะว่ายน้ำต่อเราก็เลยต้องมานั่งทานอาหารอยู่ริมสระว่ายน้ำ
ดู ต่อ บรรยากาศดีๆเนาะร้อนมาก
หลังจากทานเสร็จก็มาลงว่ายน้ำเหมือนเดิม
มาสระว่ายน้ำมาว่ายน้ำต่อ สักประมาณ สามสี่ โมงก็จะมีของว่างอย่างที่เห็นเยนายเยซนก็คือจองที่แบบอยากจะกินชิ้นไหนชิ้นไหนจองไว้ก่อนเยซนนี่ก็คืออยู่นานสุดตรงเนี้ย
ขอ
ที่เห็นน่าจะเป็นคุณย่าของเยซอนนะ
สักประมาณ ห้าหกโมงเย็นก็คือแยกย้ายกลับเข้าห้องใครห้องมัน
พอหลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นวันนี้ก็จะมีพ่อสามีแม่สามีแล้วก็พี่ชายพี่สะใภ้สามีจะไปตีกอล์ฟเราก็คืออยู่กับพวกเด็กๆแล้วก็พี่สาวพี่เขยสามีก็คือจะพาเด็กๆมาที่ฮาร์เบอร์แลนด์ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงระบายสีงานศิลปะของชอบของเขาแหละอ้อลืมบอกไปช่วงที่เราสร้างบ้านก็คือเราเลือกสีทาบ้านไม่ถูกอะกลัวแบบว่าเลือกไปแล้วกลับมาก็คือขอแยกตัวออกมาแป๊บหนึ่งระหว่างที่เด็กๆเล่นที่ฮาร์เบอร์แลนด์เราก็มาเลือกสีทาบ้าน
จะโบ๊ะอะ ซึ่งเอาจริงๆสีเขาก็เยอะมากเลยนะให้พนักงานลองผสมสีให้ดูแต่เออคงไม่มีเวลานี้ก็ได้สีตัวอย่างมาก็คือเขาบอกว่าตัวอย่างอันนี้คือเหมือนจริง
อยาก อัน กลับมาตอนเย็นเหมือนเดิมก็คือมาว่ายน้ำกันที่เห็นเนี่ยคือเป็นพี่สะใภ้พี่สะใภ้ของสามีนะมาสอนเยซอนว่ายน้ำดูสิสอนแป๊บเดียวอะเยซอนกล้าว่ายแบบว่าอย่างนี้แล้วอะ
พี่ ดู ป้าสะใภ้สอนแป๊บเดียวก็ว่ายน้ำเกือบจะเป็นแล้วอะที่โรงแรมนี้สระว่ายน้ำจะปิดหนึ่งทุ่มนะก็คือบ้านเราเล่นกันจนวินาทีสุดท้ายจนเจ้าหน้าที่มาเป่านกไล่แล้วก็คือ
เรา เล่น จน หวีด ถึงจะยอมขึ้นมา
คิดดูแล้วกันว่าชอบเล่นน้ำกันขนาดไหนบ้านนี้
หลังจากที่โดนรปภไล่ให้ขึ้นจากสระว่ายน้ำกันได้แล้ว
ก็ได้เวลาอาหารเย็นพอดี
พวกเราไม่ออกไปไหนนะวันนี้ก็คือจะทานกันที่โรงแรมพนักงานก็จัดอะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับผ้าขนหนูเพราะว่าขึ้นมาจากสระแล้วเข้ามาในห้องอาหารก็คือจะหนาวมากส่วนเยนาเยซอนก็จะมีผ้าขนหนูส่วนตัวมาวันนี้เรามีนัดกันที่สวนนงนุช
โอ้ วันนี้ก็คือ
ชโลมครีมกันแดดเยอะมากเพราะว่าหลังจากที่ว่ายน้ำสองวันอีแม่ไม่ไหวแล้วตัวแบบลอกดำหลังจากเดินเข้ามาเจอช้างตัวใหญ่มากให้อาหารช้างเสร็จก็นั่งรถเนื่องจากมันเดินไม่ไหวแน่เราอาจจะตายได้ก็คือจะต้องนั่งรถให้เขาพาเราแต่ละ
หลัง จะใหญ่ ได้ ไป
ครับเป็นรถคันแรกที่จะออกก่อน
จุดละจุดแล้วก็ค่อยเดินถ่ายรูปเอา
สามารถขึ้นรถคันไหนก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นคันแรกที่จอดรออยู่ด้านหน้าเพื่อจะไป
มาแวะจุดแรกใช่ไหมมันจะมีนกแก้วน้องสองคนกล้าถ่ายรูปกับนกนะก็คือคมมากเป็นรอยเท้าเลยแต่เยนาเยซอนนี่ไม่นะขอบายก่อน
เล็บ จิก ส่วนอันนี้ที่เห็นคือช่างภาพนะก็ตั้งกล้องรอเลย อันนี้เป็นบรรยากาศสวนนั่งรถระหว่างนั่งรถไปเราก็ถ่ายคลิปไป
สวยจริงๆอ่ะ
ยอมรับเลยเพราะว่าเคยมาเมื่อประมาณสักยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะสวนนงนุชยังไม่ใช่แบบนี้เลยเนื่องจากอากาศร้อนมาก
เกือบ และที่จริงเราจะต้องไปวัดชีจันทร์ด้วย แต่ทุกคนพอเห็นอากาศแบบนี้แล้วโอ๊ยไม่ไหวแล้วเด็กๆก็แบบเริ่มอยากกลับโรงแรมอยากกลับไปว่ายน้ำแล้ว ต่างคนก็ต่างหน้าดำคล้ำเครียดเพราะว่ามันร้อนมากจริงๆ ก็เลยมาแค่ด้านหน้าแล้วก็ถ่ายรูปอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ก็คือไม่ไหวแล้วเราไม่สามารถเข้าไปได้ขอถ่ายข้างหน้าละกันก็ได้มาหนึ่งกลุ่ม
ที่ต่อไปที่สุดท้ายของวันนี้ก็คือปราสาทสัจธรรมที่นี่ก็คือไม่ว่าจะมากับเพื่อนมากับสามีแล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งก็คือมากับครอบครัวนี่แหละค่ะ
มากี่ครั้งกี่ครั้งก็สวยเหมือนเดิม เนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดของพ่อสามีก็เลยเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์จริงร้องเพลงภาษาอังกฤษไปหนึ่งรอบนะแต่ว่าเกาหลีอะเนาะเอาเพลงเวอร์ชันเกาหลีไหมอะ
คน เขาก็ต้อง
고맙다. 아이고, 고맙습니다. 어, 그래? 고마워라. 야.
ส่วนวันสุดท้ายไม่มีอะไรมากก็คือหลังจากที่เช็คเอาท์โรงแรมที่พัทยา ก็นั่งรถตู้มาที่กรุงเทพมาโรงแรมที่กรุงเทพ
살이야?
ฉับใส่
맨날 벽살이라고 한 게 잘못 말했어?
สภาพคือทุกคนที่เห็นนี้คือหลังจากเล่นที่ฮาร์เบอร์แลนด์เสร็จแล้วมานั่งทานอาหารเย็นกันก่อนที่จะแยกย้ายกลับโรงแรมวันรุ่งขึ้นเราก็เช็คเอาท์เสร็จเรียบร้อยที่เห็นนี่คือระหว่างนั่งรอเครื่องออกเด็กๆก็ทำนู่นทำนี่ไปทริปนี้สนุกมีความสุขมากที่เห็นนี่คือสามีแล้วก็เหมือนเดิมต้องสวัสดีย่าแล้วก็ปู่ของเยนาเพราะว่าต้องแยกกันเข้าไปเพราะว่านั่งกันคนละคลาสนั่นเองอันนี้เป็นคือช่วงเวลาที่เครื่องจะถึงเกาหลีเยซนตื่นมาเห็นน้ำแข็งเกาะที่กระจกเยซนเพิ่งเคยเห็นก็เลยโอ้ดีจังเลยอันนี้อะไรอะออมมา
นะ ก่อน มันหิมะตกใช่ไหม
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ข้างบนมันเย็นไงมันก็เลยเป็นน้ำแข็งไงลูก